เจาะแท็กติกเกมรับลิเวอร์พูลแผลค่อนข้างเยอะถ้าไม่รีบแก้มีปัญหาแน่นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนใน channel YouTube คนคลั่งบอล by Petr Boat นะครับ วันนี้จะมาดูdetail ปัญหาเกมรับของลิเวอร์พูลในเกมเจอกับดาร์มสตัดนะครับ ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยเกมรุกไม่มีปัญหา พวกคุณเล่นได้ดีแล้ว แต่เกมรับยังเป็นแผลที่ต้องแก้อีกเยอะพอสมควรจะมีเรื่องอะไรรอชมแบบละเอียดได้เลยนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของผมก่อนนะครับ นี่เลยครับ ใครที่กำลังหาโรงเรียนดีๆนะครับ ไปเรียนที่โรงเรียนนานาชาติ British Columbia International School Bangkok นำหลักสูตรจากประเทศแคนาดารัฐ British Columbia เป็น Offshore School เหมือนยกโรงเรียนที่แคนาดามาตั้งที่กรุงเทพเลยนะครับ ทางโรงเรียนยืนยันว่าจบเกรด สิบสอง สามารถสมัครเข้าเรียนมหาวิทยาลัยต่างประเทศได้เลย มีการรับรองจาก ดับเบิลยู เอ เอส ซี บี ซี Inspection และสมศ เปิดรับสมัครตั้งแต่ Kindergarten หนึ่ง ถึงเกรด สิบสอง หรือว่าอนุบาล หนึ่ง ถึงม หก นะครับ ติดต่อทางเพจหรือโทรไปที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง เก้า สี่ สอง สอง เก้า ได้เลยนะครับโอเค มาวิเคราะห์กันนะครับ จะเป็นแท็กติกในเกมที่เจอกับดาร์มสตัดนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยเรื่องเกมรับผมเคยวิเคราะห์ลิเวอร์พูลไปหนึ่ง อี พี แล้วนะครับ ตอนที่เจอบาเยิร์น อันนี้มาดูเกมเจอดาร์มสตัดกันบ้างนะครับ ว่าปัญหามันมีอะไรเอ่อต้องบอกว่านัดนี้เนี่ยเจอปัญหาค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ เอา part แรกก่อนนะครับ ก็คือเรื่องของความผิดพลาดรายบุคคล ไอช็อตที่เสียประตูตีไข่แตกโดนมาหนึ่งลูกเนี่ย ก่อนจะเสียประตูเนี่ยก็ยังดูจัดระเบียบเกมรับกันดีนะ ดูมีเข้าคู่กันหมด แอนดี้โรเบอร์สันมีคู่ตามประกบ ฟันไดมีคู่ตามประกบ โกนาเต้มีคู่ตามประกบ เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนก็มีคู่ตามประกบดีตามภาพนี้เลย แต่พอถึงจังหวะที่นักเตะของดาร์มสตัดเขากำลังจะเล่นบอล direct เนี่ย อันนี้พลาดรายบุคคล ซึ่งหลักๆก็คงจะเป็นโกนาเต้นะครับ ช็อตนี้เป็นช็อตที่โกนาเต้หลุดจากตัวที่ mark ออกมานะครับ ไม่ได้ตามประกบคนเก่าอ่ะดูภาพแรกจะเห็นว่าจริงๆตอนแรกโกนาเต้มีคู่ตามประกบอยู่ แต่ภาพนี้ไม่มีคนตามประกบแล้ว พอหลุดออกจากตัวประกบเนี่ย สิ่งที่โกนาเต้คิดก็คือเจตนานะ เขาน่าจะพยายามเช็คล้ำหน้า นะครับ เช็คล้ำหน้า ซึ่งจังหวะนี้การดันขึ้นมาพยายามจะเช็คล้ำหน้าของโกนาเต้เนี่ย จริงๆก็พลาด เพราะว่าลองสังเกตคนที่เล่นบอล direct ตรงเนี้ยเท้าโดนบอลเรียบร้อย เพราะฉะนั้นล้ำไม่ล้ำมันวัดจากช็อตนี้เลย และถ้าเกิดวัดจากช็อตเนี้ยต่อให้โกนาเต้พยายามจะบีบขึ้นมาเพื่อเช็คล้ำหน้าก็ถือว่าเช็คพลาด นะครับ แล้วพอเช็คพลาดทีนะครับปุ๊บนะครับบอล direct หลุดเดี่ยวลูกนี้ยิงประตูเข้าไป ถามว่าทำไมถึงมั่นใจว่าโกนาเต้พยายามจะเช็คล้ำหน้าดูอากัปกิริยาของช็อตนี้ครับเขาพยายามวิ่งไปมอง linesman ด้วยซ้ำว่าเฮ้ยไม่ล้ำเหรอวะ เพราะตอนแรกพยายามบีบขึ้นมาจะเช็คล้ำหน้าเหมือนที่บอกไป โดยส่วนตัวของผมนะครับจากจังหวะนี้มันไม่เชิงว่าเป็นปัญหาทางแท็กติก จังหวะนี้นะเป็นความผิดพลาดรายบุคคลมากกว่านะครับแล้วก็ทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนก็ ยังดูตัดสินใจไม่ถูกต้องด้วยผมให้คิดมุมนี้สมมุติช็อตนี้ถ้าโกนาเต้เช็คล้ำหน้าถูกดันขึ้นมาสูงกว่านี้ ลิเวอร์พูลก็น่าจะยังเสียประตูอยู่ดีเพราะเทรนต์ก็อยู่ห้อยต่ำเพราะฉะนั้นถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยช็อตนี้เทรนต์อาจจะผิดเล็กๆตรงที่ว่าไม่พยายามบีบขึ้นมาแล้วโกนาเต้เองก็บีบไปเช็คล้ำหน้าค่อนข้างพลาดด้วยนะครับลูกนี้ก็เสียประตูขึ้นนะขึ้นตีไข่แตกไปนะครับโดนไล่มาเป็นหนึ่งต่อสองแต่ว่าอันนี้มันเป็นปัญหา basic basic ไอ้ปัญหาหลักหลังจากนี้ค่อนข้างจะเป็นไคลแม็กซ์พอสมควรนะครับผมให้ดูจังหวะนี้ครับ จังหวะนี้คือเป็นจังหวะที่ลิเวอร์พูลเล่น counter press เลยครับบีบ pressing สูงก็จะเห็นเลยว่าโอ้โหคนขึ้นไปบีบตัวรุกของลิเวอร์พูลกี่คนล่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดบีบสูงถึงเจ็ดคนแม้กระทั่งแม็คคาลิสเตอร์ที่เมื่อวานเล่นเป็นตำแหน่งกองกลางตัวรับยังบีบขึ้นไป pressing สูงเลยปัญหาคืออะไรปัญหาก็คือ พอถึงจังหวะที่มันต้องดวลหนึ่งต่อหนึ่งวัดการเข้าปะทะกันเนี่ย ลิเวอร์พูลไม่มีตัวตัดเกมจริงๆอันนี้เป็นปัญหาที่พวกเขาต้องแก้โดยด่วนนะครับต้องซื้อกองกลางตัวรับโดยด่วนเพราะให้ดูจังหวะนี้ครับ นี่เลยคนที่เข้าปะทะคนแรกคือโดมินิกโซโบสไล นะครับซึ่งถามว่าโดมินิกโซโบสไลเป็นมิดฟิลด์ตัวรับไหมไม่ใช่ครับเขาไม่ใช่มิดฟิลด์ตัวรับการเข้าปะทะจังหวะแรกของโดมินิกโซโบสไลก็ เข้าปะทะแพ้ทีนี้ครับไม่อยากให้มองแค่ว่าเข้าปะทะแพ้เพียงอย่างเดียวให้ดูโซนที่ผมทำเป็นกรอบตรงนี้ไว้ด้วยนะครับโซนนี้จะเห็นเลยว่า โซนนี้ค่อนข้างกว้างพื้นที่จากตัวรุกที่ไป pressing แดนบนของลิเวอร์พูลกับแดนกองหลังของลิเวอร์พูลเนี่ยมันห่างกันเกินไปมันไม่มีนักเตะสักคนที่คอยปัดกวาดยืน save พื้นที่ตรงนี้เลยมันเกิดช่องว่างที่ค่อนข้างมีความเสี่ยง แล้วพอโดมินิกโซโบสไลเข้าปะทะดอกแรกไม่พลาดขออภัยเข้าปะทะดอกแรกพลาดเนี่ยดอกที่สองอเล็กซิสแม็คคาลิสเตอร์จริงๆเมื่อวานเล่นดีนะครับแต่ก็ไม่ใช่ตัวตัดเกมโดยธรรมชาติดอกที่สองแม็คคาลิสเตอร์ก็เข้าปะทะแพ้อีกนะครับคือช็อตนี้เป็นช็อตที่ว่ากันตามตรง ถ้าเป็นกลางรับอาชีพน่าจะตัดฟาวล์ นะครับยอมโดนใบเหลืองลูกนี้น่าจะตัดฟาวล์แต่แม็คคาลิสเตอร์ไม่ได้เข้าปะทะลูกนี้ปล่อยให้เขาผ่านไปง่ายๆซึ่งจะไปว่าเขาก็ไม่ถูกเพราะว่าเหมือนที่บอกไปนี่ไม่ใช่กองกลางตัวรับธรรมชาติมันคือการเข้าปะทะแพ้จากโซโบสไลและแม็คคาลิสเตอร์ที่ไม่ใช่ตัวตัดเกมธรรมชาติแล้วจังหวะนี้พอแม็คคาลิสเตอร์ไม่ตัดเกมไม่ยอมทำฟาวล์เนี่ยเขาแทงทะลุช่องเกือบเหมือนกันนะยังดีที่โกนาเต้จังหวะนี้ใช้ความแข็งแกร่งแล้วก็ความเร็วมีมีจุดเด่นอยู่ที่ตรงเชิงกายภาพค่อนข้างดีโกนาเต้ก็เลยตามไปสกัดได้ทันเราลองนึกภาพดูนะถ้า play นี้เจอกับคนแทงทะลุช่องคมๆกว่านี้แล้วตัววิ่งที่เร็วกว่านี้ อันตรายอยู่นะอันตรายอยู่เพราะว่า ตอนนี้คือลิเวอร์พูลมีปัญหาตรงพื้นที่โซนนี้จริงๆนะครับ ตรงที่ว่าจากกองหลัง สาม คนนะครับ กับตัวที่บีบ pressing แดนบนเนี่ย มันมีช่องว่างตรงนี้ห่างมากเกินไป เราลองนึกภาพถ้า play นี้มีกลางรับเก่งๆ ตัดเกมเก่งๆเนี่ย ดามสตัดไม่น่าจะได้แทงทะลุช่องด้วยซ้ำหรือถ้าจะได้แทงทะลุช่อง แต่ถ้ามีนักเตะลิเวอร์พูลสักคนอยู่ในโซนเนี้ย มันต้องมีสักคนที่คอยเชื่อมจากโซนหนึ่งไปอีกโซนหนึ่งไม่ใช่ปล่อยว่างโล่งโจ้งแบบนี้ ถ้าเกิดมีใครสักคนบางทีอาจจะมีกลางรับที่รอ interception รอชิงจังหวะดักบอลใน play นี้ก็ได้ แต่อันเนี้ยไม่มี เพราะฉะนั้น part ที่ สอง ของปัญหาเกมรับของลิเวอร์พูลก็คือไม่มีตัวตัดเกมธรรมชาติ part แรกเราได้เห็นความผิดพลาดรายบุคคล part ที่ สอง ก็คือไม่มีตัวตัดเกมธรรมชาติ แต่ผมย้ำตั้งแต่วิเคราะห์ลิเวอร์พูลหนก่อนแล้วว่า คุณจะมองแค่กลางรับอย่างเดียวไม่ได้ คุณต้องมองถึงวิธีการเล่นด้วย อีกหนึ่งจุดที่เป็นปัญหาใหญ่เป็นแผลใหญ่มากๆของลิเวอร์พูลก็คือ ช่วงที่กำลังขึ้นเกมกำลังจะเล่นเกมรุก แล้วขึ้นเกมกันพลาด จังหวะที่ต้องเปลี่ยนจากรุกเป็นรับในช่วงเวลาแค่ไม่กี่วินาที หลายๆ ครั้งยังรับมือได้ไม่ค่อยดีอ่ะให้ดู play นี้ play นี้คือเป็น play ที่ลิเวอร์พูลเล่นตามปกติเลยครับ ช่วงเกมรับเขาก็เป็นหลัง สี่ ใช่ไหมแต่ว่าช่วงเกมรุก ช่วงที่บิวอัพเนี่ยเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนจะหุบเข้ามาเล่นเป็น inverted fullback แล้วก็เซนเซอร์เซนเตอร์สามตัวก็คือโกนาเต้ฟันไดกับแอนดี้โรเบอร์สันยืนกันสามเซนเตอร์แล้วก็เทรนต์ยืนตรงกลางคู่กับแบ็คคาลิสเตอร์ มันดูเหมือนไม่มีปัญหาอะไรบิวอัพกันตามปกติ ห้า คนในแผนใหม่ของเจอร์เกนคล็อปแต่ปัญหาก็คือ เหมือนลิเวอร์พูลอ่ะพยายามขึ้นไปข้างหน้าเร็วไปนิดนึง ซึ่งไม่ใช่ว่ากลางหรือปีกขึ้นหน้าเร็วนะ ผมตั้งข้อสังเกตตั้งแต่ตอนเจอบาเยิร์นแล้วว่าหลาย ๆ ครั้งอ่ะผมว่าแอนดี้โรเบอร์สันน่ะยังมีความชินกับการเล่นเป็นฟูลแบ็ก เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาอยู่ด้านซ้ายอ่ะพอทีมจะขึ้นเกมรุกปุ๊บ เขาจะรีบวิ่งตะบันขึ้นหน้า เพราะแผนเก่าที่โรเบอร์สันเคยเล่นแล้วเทพ ยุคที่ลิเวอร์พูลเป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับพรีเมียร์ลีกติดต่อกันในช่วง สอง ปีอะ โรเบอร์สันเล่นเกมรุกเทพมากกับบทบาทฟูลแบ็กแล้วผมว่าพอเขาเล่นฟูลแบ็กมาทั้งอาชีพเนี่ย พอปรับมาเล่นเป็นเซนเตอร์ตัวซ้าย เป็นกึ่งเซนเตอร์กึ่งแบ็กเนี่ยบางทียังติดวิธีการเล่นแบบเก่าๆนะครับแล้วก็ช็อตเนี้ย สังเกตเลยว่าแอนดี้โรเบอร์สันไม่ยืนเป็นเซนเตอร์แล้วเตรียมจะวิ่งขึ้นหน้าแล้ว ดูนะ ตอนแรกนะครับ ยังยืนเหมือนเป็นเซนเตอร์ปกติ แต่แค่แป๊บเดียวอะ ในเวลาแค่แป๊บเดียวโรเบอร์สันเตรียมวิ่งขึ้นหน้า ไม่ได้ยืนเหมือนจะเป็นเซนเตอร์ตัวซ้ายแล้วเตรียมขึ้นเหมือนเป็นแบ็คแล้วนะครับ แล้ว play เนี้ยลิเวอร์พูลไปเสียบอลกลางสนาม จังหวะนี้จะไม่มีปัญหาอะไรถ้าไม่เสียบอลตรงกลางสนามง่ายๆ แต่ผมลองสังเกตหลาย ๆ ครั้งลิเวอร์พูลเป็นแบบนี้บ่อยนะครับ จังหวะที่แบบคือ พอไปเล่นเกมรุกตรงโซนพื้นที่สุดท้ายอ่ะตัวรุกลิเวอร์พูลเทพ ซาร่ากักโป โชตาดีอาร์สพวกนี้เทพนะครับ ไม่มีปัญหาเลย แต่ช่วงตอนกำลังขึ้นเกม เวลาบิวอัพกันพลาดเสียบอลกันพลาดตรงกลางสนามเนี่ยจังหวะเปลี่ยนจากรุกเป็นรับ บางทีไม่ทัน แล้วจังหวะนี้โซโบสไลเสียบอลกลางสนาม พอเสียบอลกลางสนามคุณดูปปฏิกิริยาของแอนดี้โรเบอร์สันดูร็อบโบครับร็อบโบแบบโอ้ มองขึ้นบนฟ้า คือก็คงแบบเซ็งอ่ะแม่งเอ้ยกูจะเติมเกมรุกสักหน่อยนะครับไปเสียบอลกลางสนามนะครับร็อบโบแบบโอ้โหยังไม่ทันได้ขึ้นเกมรุกเดี๋ยวต้องวิ่งกลับไปเล่นเกมรับแล้วใช่ไหมและเหมือนที่ผมบอกพอโรเบอร์สัน เขามีความเป็นฟูลแบ็กเก่ากำลังจะวิ่งขึ้นไปเล่นเกมรุกการถอยต่ำลงมาเล่นแบบเซนเตอร์ตัวซ้ายเนี่ย มันไม่ถนัดนะครับแล้วพอลิเวอร์พูลเสียบอลตรงกลางจังหวะนี้เนี่ยโดนเขาโต้เนี่ย ดูครับว่ามันเหมือนลิเวอร์พูลเหลือเซนเตอร์แค่สองคนคือโกนาเต้กับฟานไดส่วนร็อบโบวิ่งตามลงมาอยู่แต่ปัญหาคืออะไรปัญหาคือคนที่อยู่ข้างบนเขาอย่างโล่งเลย เพียงแต่ว่าอันนี้ต้องยอมรับตามตรงว่าบางทีดามสตัดอาจจะยังไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งมากเพราะ play เนี้ยนักเตะของดามสตัดเลือกที่จะแทงขึ้นไปข้างหน้าทางฝั่งซ้ายซึ่งผมก็แปลกใจเหมือนกันว่าทำไมเขาไม่แทงเข้าช่องนี้ถ้าแทงช่องนี้นะ หลุดเดียว มีโอกาสได้ยิงประตูค่อนข้างสูงผมกำลังวิเคราะห์ว่า ถ้าเจอสมมตินะคุณเจอซิตี้ คุณเจออาร์เซนอลคุณว่าคนส่งบอลน่ะสมมุตินะถ้าเกิดคุณเจอซิตี้และคนส่งบอลเป็นเควินเดอบรอยเขาจะส่งไปด้านบนหรือเขาจะส่งมาหาตรงนี้ หรือถ้าเกิดเจอกับอาร์เซนอลคนส่งบอลเป็นมาร์ตินโอเดการ์ดคุณคิดว่าเขาจะส่งไปข้างบนหรือจะส่งมาช่องนี้ผมก็ค่อนข้างแปลกใจเหมือนกันว่าทำไมดามสตัดไม่เล่นช่องนี้นะครับเพราะถ้าเล่นช่องนี้ยังไงร็อบโบก็ลงมาไม่ทันและถ้าถามว่าทำไมร็อบโบลงมาไม่ทันเพราะร็อบโบพยายามจะวิ่งขึ้นหน้าไงทั้งที่จริงๆอ่ะผมว่าไม่ต้องรีบก็ได้เพราะช่วงบิวอัพลิเวอร์พูลเล่นเป็นหลังสามแล้วอ่ะไม่จำเป็นต้องเอาเซนเตอร์ข้างใดข้างหนึ่งขึ้นสูงเกินไปจนเหมือนเหลือข้างหลังแค่สองคนเพราะว่าเร่งรีบและช็อตเนี้ยส่งจังหวะแรกติดบล็อก พอช็อตที่สองตามมาเทรนต์บล็อกไม่ขาดบอลไปเข้าทางนักเตะดาร์มสตัดอีกผมก็งงเอ้าทำไมมันไม่ส่งเข้าช่องนี้วะก็ยังตะบี้ตะบันจะส่งออกทางฝั่งซ้ายซึ่งก็เป็น play ที่ทำให้ลิเวอร์พูลโอเคกลับไปตั้งหลักกันทันแต่เหมือนที่ผมบอก ถ้าคุณเจอ เอาจริงๆไม่ต้องอาร์เซนอลไม่ต้องซิตี้ก็ได้เจอแมนยูถ้ามันมีตัวส่งแบบฉลาดฉลาดอย่างบรูโน่แฟร์นันส์เนี่ย ผมว่ายังไงแม่งเล่นงานช่องนี้ถ้าเจอคู่ต่อสู้ที่ปึ๊กปึ๊กแข็งแข็งกว่านี้ ผมคิดว่า play นี้ลิเวอร์พูลน่าจะเสียประตูเพราะฉะนั้นอันนี้คือโจทย์ใหญ่เลยครับที่ เจอร์เก้นคล็อปอาจจะต้องไปติว work rate ของแอนดี้โรเบอร์สันยังไงก็ได้ที่คือถ้าเกิดจะปั้นให้เขาเล่นเป็นเซนเตอร์ตัวซ้ายอ่ะ บางครั้งไม่จำเป็นต้องวิ่งขึ้นหน้าเร็วเสมอไปรอให้ทีมบิวอัพให้ชัวร์ๆมั่นใจว่าไม่เสียบอลง่ายๆแล้วค่อย overload ดันขึ้นไปเติมเกมรุกข้างบน ผมว่ายังไม่สายอันนี้รีบขึ้นไปนิดนึงพอรีบขึ้นแล้วมันลงกลับมาเล่นเกมรับไม่ทันถ้าเจอทีม top ๆจังหวะนี้มีโอกาสเสียประตูแล้วไม่ได้มีแค่ฝั่งของโรเบอร์สันอย่างเดียว นะครับฝั่งของเทรนต์ก็มีเหมือนกันพวกของการที่จะเปลี่ยนจังหวะจากรุกเป็นรับ เหมือนที่บอกไปว่าช่วงที่เล่นเกมรุกเทรนต์เขาจะหุบเข้ามาเป็น inverted fullback ยืนเหมือนเป็นกองกลางคู่กับแม็คคาลิสเตอร์แล้วตอนเล่นเกมรับถ้ามีเวลาเทรนต์ค่อยวิ่งกลับไปเป็นแบ็คขวาแต่บางจังหวะมันกลับไม่ทันไงช่วงแบบเปลี่ยนจากรุกเป็นรับไม่ทันจังหวะนี้ก็เห็นแหละว่าจริงๆแล้วเจตนาของเทรนต์น่ะ เตรียมกลับไปยืนเป็นแบ็คขวาแล้วนะเตรียมกลับไปยืนเป็นแบ็คขวาแล้วแต่มันไม่ทันไง มันไม่ทันครับแล้วคู่ต่อสู้แทงลูกนี้สวยนะ หลุดไปทางกราบซ้ายหรือถ้ามองเป็นฝั่งลิเวอร์พูลก็คือทางฝั่งขวานั่นแหละเป็นพื้นที่ตรงที่ เทรนต์หุบ ไปยืนตรงกลางแล้วกลับมายืนเป็นแบ็คไม่ทัน นี่คือสิ่งที่ลิเวอร์พูลเจอเวลามีปัญหาทางฝั่งซ้ายส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาที่ร็อบโบรีบขึ้นไปเล่นเกมรุกเร็วเกินไปแล้วโดนสวนพื้นที่ตรงนั้นโล่งหรือถ้าเป็นฝั่งขวามันจะเป็นจังหวะที่เทรนต์กลับไปยืนแบ็คขวาไม่ทันซึ่งถามว่าโทษเทรนต์อเล็กซานเดอร์เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนได้ไหม คือถ้าเกิดคุณมองเผินๆนะ เชื่อผมไหมถ้ามองเผินๆคนจะโทษเทรนต์ว่าเทรนต์มึงหลุดพื้นที่ ทำไมไม่ไปเล่นเกมรับ ถ้ามองเผินๆจังหวะนี้คนน่าจะโทษเทรนต์แต่เอาจริงๆนะครับ ถามว่าโทษเทรนต์ได้ไหมมันได้แต่มันได้ไม่เต็มร้อยครับอันนี้มันเป็นปัญหาเชิงแท็กติกในเรื่องของการเปลี่ยนจังหวะจากรุกเป็นรับเหมือนที่ผมบอกไปว่า play นี้พอเทรนต์กลับไปยืนแบ็คขวาไม่ทันคำถามที่น่าสนใจก็คือ ทำไมมันไม่มีคนคอย cover พื้นที่ตรงนั้นเลยอะ แฟนหงคิดเหมือนกันไหมทำไมไม่มีคนคอย cover พื้นที่ตรงนั้นเวลาที่เทรนต์หุบเข้าไปเป็น inverted fullback แน่นอนครับว่าแบ็คขวาไม่มี ทำไมไม่มีคนคอย cover พื้นที่ตรงนั้น ซึ่งผมจะเปรียบเทียบให้ดูว่า ถ้าจะเปรียบเทียบต้องเทียบกับอาร์เซนอลนะครับอาร์เซนอลจะเล่นคล้ายลิเวอร์พูลมากๆครับก็คือช่วงเกมรุกเล่นเป็นหลังสามและช่วงเกมรับปรับมาเล่นหลังสี่ นะครับซึ่ง เล่นแบบเดียวกันเป๊ะๆในในเรื่องของวิธีการเล่นนะแต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้ดูก็คือ ไอตอนเปลี่ยนจังหวะจากรุกเป็นรับเสียบอลเนี่ยทำไมของอาร์เซนอลมันไม่ค่อยเสียพื้นที่ด้านข้างทำไมของอาร์เซนอลไม่โล่งฝั่งขวาเหมือนภาพนี้ของลิเวอร์พูลง่ายๆครับการยืนตำแหน่งของสามเซนเตอร์ นะ ถ้าในเมื่อคุณเอาแบ็คข้างหนึ่งหุบไปเล่นเป็น inverted fullback แล้วเนี่ยนั่นหมายความว่าตรงกลางคุณมีกลางรับอยู่สองคนเลยนะ เพราะฉะนั้นบางจังหวะเซนเตอร์ตัวซ้ายกับเซนเตอร์ตัวขวาซึ่งของอาร์เซนอลเนี่ยสังเกตเลยเซนเตอร์ตัวซ้ายกับเซนเตอร์ตัวขวาเขาจะไม่ยืนกระจุกอยู่ตรงกลาง เขาจะยืนเหมือนเป็นแบ็คเลย บทบาทนี้มันคือบทบาทกึ่งเซนเตอร์กึ่งฟูลแบ็ก และถ้าเกิดตรงกลางเสียบอล เซนเตอร์ตัวข้างตัวซ้ายตัวขวาถ้ายืนกว้างมากพอ บางทีมาป้องกันได้ทัน ถามว่าอ้าวเซนเตอร์ตัวซ้ายตัวขวาถ่างออกไปยืนกว้างแบบนี้ไม่มีปัญหาเหรอก็คุณมีกลางรับสองคนแล้วไงคุณมีกลางรับสองคนคอยช่วยเซนเตอร์ตัวกลางแล้วไงเพราะฉะนั้นเวลาโดนสวนกลับหลายๆครั้งของอาร์เซนอลอ่ะเลยจะไม่ค่อยมีปัญหาเพราะเซนเตอร์ตัวข้างเขายืนเหมือนเป็นฟูลแบ็กเลยเวลาเล่นเกมรุกแต่ของลิเวอร์พูลเหมือนที่บอกไป เขายืนกันประชิดกระจุกกลางแล้วพอเทรนต์กลับไปยืนแบ็กขวาไม่ทันน่ะ มันก็โล่งไงครับ หรืออ่ะยกตัวอย่างอาร์เซนอลอีกเหตุการณ์หนึ่งเพราะอาร์เซนอลเห็นภาพชัดสุดเพราะว่าเล่นค่อนข้างคล้ายลิเวอร์พูลนะครับเรื่องของการที่ เซนเตอร์ตัวข้างพยายามจะวิ่งขึ้นหน้าให้เร็วที่สุดผมให้ดูเคสนี้เป็นเคสที่ลิเวอร์พูล กับอาร์เซนอลก็เล่นคล้ายๆกันแต่ของอาร์เซนอลเป็นช่วงที่เขากำลังจัดระเบียบในเรื่องของการบิวอัพคือเพิ่งจัดทรงกันได้ก็จะเห็นว่าคนที่ผมวงๆไว้เนี่ยก็คือบทบาทเซนเตอร์สามตัวของอาร์เซนอลแล้วเดคเคนไรส์เป็นคนถือบอลอยู่จะสังเกตว่าคนถือบอลของอาร์เซนอลมีเดคเคนไรส์คนเดียว play นี้ถ้าเป็นร็อบโบคุณว่าเป็นยังไง ผมว่าร็อบโบวิ่งขึ้นหน้าแล้ว วิ่งขึ้นหน้าแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแต่ play นี้ของอาร์เซนอลเซนเตอร์ตัวซ้ายไม่รีบวิ่งขึ้นหน้าครับ เพราะเขารู้ว่าถ้าคุณปรีขึ้นไปเล่นเกมรุกเร็วเกินไป แล้วซิตี้เนี่ยภาพนี้บีบมา press สามคนถ้าคุณเสียบอลคุณจะเจอสถานการณ์จากรุกเป็นรับไม่ทัน ถูกไหมครับ จังหวะนี้ไรท์ส่งเข้ามาให้เซนเตอร์ตัวซ้ายนะก็คือกาเบรียลแต่กาเบรียลไม่รีบผลีผามขึ้นเขาก็แค่เคาะบอลคืนกลับไปตรงกลางอีกรอบและดูภาพนี้ครับซิตี้เขาบีบมา press แดนอาร์เซนอล ห้าถึงหก คนนักเตะของอาร์เซนอลอยู่ฝั่งตัวเองประมาณ สี่ถึงห้า คนถ้าเซนเตอร์ตัวข้างรีบตะบี้ตะบันจะขึ้นไป แล้วไปเสียบอลกลางทางคุณเสร็จคู่ต่อสู้นะครับและเหมือนเดิมเลยคุณลองสังเกตดีๆในจังหวะที่อาร์เซนอลกำลังเล่นเกมรุกเซนเตอร์ของอาร์เซนอลตัวข้างเขาไม่ยืนกระจุกกันอยู่ตรงกลางเขายืนปักหลัก ชิดเส้นเพื่อที่เวลาจะโดนสวนกลับริมเส้นมันจะได้มีความเป็น stopper ตามไปป้องกันพื้นที่ด้านข้างได้ทันและพื้นที่ตรงกลางสนามคุณมีกลางรับสองคนอยู่แล้ว บางทีไม่ต้องกังวลขนาดนั้นก็ได้ผมเลยมองว่านี่คือสิ่งที่ลิเวอร์พูลต้องไปปรับจูนต้องไปแก้นะครับสำหรับผมถ้าให้สรุปอีกที เอาแก้แบบง่ายๆก่อนกลางรับคุณต้องซื้อ Romeo Lavia เนี่ยคุณต้องรีบปิดดีลได้แล้วนะครับสำหรับลิเวอร์พูลปัญหาข้อที่สองก็คือผมว่าต้องติวร็อบโบอย่ารีบขึ้นเกมรุกเร็วเกินไป เพราะเวลาลงกลับมาไม่ทันเนี่ยมันจะเหมือนเหลือเซนเตอร์แค่สองคนปัญหาข้อที่สามก็คือ จังหวะที่เทรนต์หุบเข้ามายืนตรงกลาง แล้วกลับไปยืนแบ็คขวาไม่ทันเนี่ยเซนเตอร์ตัวข้างตัวซ้ายตัวขวาอย่างโกนาเต้กับร็อบโบต้องยืนฉีกกว้างกว่านี้นิดนึงเพื่อให้มีมีคนคอย cover พื้นที่ด้านข้าง และตรงกลางคนที่คอยช่วยฟานไดค์ก็คือกลางรับสองคนก็คอยช่วยเหลือไปนี่คือสิ่งที่ผมรู้สึกว่าต้องไปปรับจูน มีแผลให้แก้ค่อนข้างเยอะลิเวอร์พูลเป็นทีมที่อ่ะโอเคล่ะ ถ้าให้วิเคราะห์นะ ถามว่าปัญหาเกมรับใหญ่ไหมผมว่าโคตรใหญ่นะ แต่อย่างน้อยอะเกมรุกคุณดุมากแล้วอะเกมรุกลิเวอร์พูลยิงสองยิงสามยิงสี่เกือบทุกนัด ปัญหาลิเวอร์พูลไม่ได้อยู่ที่เกมรุกเลย เกมรับล้วนๆ ถ้ารีบแก้ตรงนี้ได้ลิเวอร์พูลยังมีโอกาสแล่นฉิวอยู่นะครับผมว่ามีโอกาส แต่ถ้าไม่แก้ ผมยังมองว่าอาร์เซนอลกับซิตี้ยังดูดีกว่าลิเวอร์พูลพอสมควรนะครับอยู่ที่ว่าลิเวอร์พูลจะเปลี่ยนไหม โดยส่วนตัวนะ ถ้าถามผม ผมมองว่าลิเวอร์พูลจะมีปัญหาในเรื่องของการปรับจากหลัง สาม ไปหลัง สี่ สลับสลับระหว่างเกมเนี่ยค่อนข้างเยอะ ผมว่าถ้ายังไม่มีกลางรับมืออาชีพจริง ๆ และถ้าเกิดนักเตะยังดูไม่ค่อยเข้าใจเข้าใจแผนในช่วงเปลี่ยนจังหวะจากหลัง สาม เป็นหลัง สี่ เนี่ย โดยส่วนตัวผมเชียร์ให้กลับไปเล่นหลัง สี่ ก่อน เล่นหลัง สี่ บุก สี่ รับ สี่ ไปก่อน เพราะถ้าเกิดฝืนบุก สาม รับ สี่ แล้วมันเปลี่ยนแผนการเล่นไม่ทันเนี่ย มันมีแผลตามมาค่อนข้างเยอะ ไม่รู้ว่าแฟนหงส์คิดเห็นยังไงกันบ้างก็ลองมาแชร์กันได้นะครับ ก็หวังว่าจะชอบคลิปวิเคราะห์คลิปนี้นะครับ ก่อนจากไปนะครับ ขอบคุณบทวิเคราะห์แล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ โรงเรียนนานาชาติ British Columbia International School Bangkok นะครับ ฝากไปอุดหนุนสปอนเซอร์ของ Petr Boat กันเยอะๆด้วยนะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยช่วงนี้ Petr Boat ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย